ธนะตอนนี้เขากำลังออกจากออฟฟิศจุดครับออกจากออฟฟิศพลัสโกเลาที่ภาคเสียธนาเขากำลังจะออกจากออฟฟิศแล้วกา็เดินทางกลับที่พักกันเพราะว่าเตรียมตัวเดินทางไปกรุงเทพมหานครพรุ่งนี้เนาะตอนนี้ฝนตกสุดท้ายบรรยากาศฝนกำลังดีเลยจะไปเตรียมตัวเตรียมง่าเตรียมยังครักใน่ ว่ามืออื่นออกเดินทางเขาทีบกรุงเทพรไปรุ่ยงานกันไปพาทีมงานไปเที่ยวสองรถด,ดูถังสองรถตู้สองรถตู้เนาะเต็มรถตู้เลยสองรถตู้เนาจะพากันไปเบิ่งบรรยากาศเนาะขับเคลื่อนนโยบายของบริษัท มีเงินมีเที่ยวสรุปจบครบในระบบเดียวมีงานแล้วก็มีแผนงานพาทีมงานเห็ดพาทีมงานทำพาทีมงานเหตุการตลาดทางเงินเนาะมีเงินเนาะอยางใ้มีเงินนี่แหละว่ามีงานก็จะมีเงินหลักการมีเที่ยวสิพอปรคกเขามาเนาะเขาก็มีเงินอยู่แล้วเขาอยากเที่ยวสิอยากเกิดอยากมีกิจกรรมท่องเที่ยวอยากไปเที่ยวสินะให้แจ้คเขาิไดไปเที่ยวกันเป็นไง คันบอกขับเขื่อนโดยบริษัทให้ตรงมาสิกันนี่กันจะไ,ไปเที่ยวเสาเวลาได้ไปเที่ยวคอที่หนึ่งเสาเงินเปาั่มาเที่ยวสินะไปเที่ยวเอ็มกับแพล็กเนาะขึไปกับบริษัทไคเน่ที่นั่นแสดงว่าเ้าเอาจุดนี้ถือว่าเป็นจุดขายอีกสองทางหนึ่งกันแล้วกันของรัสโกลาเนาะเกิดอะไรขายเกิดอะไรเคลื่อนเ,ใน,ในเกิดอดไเกิดแบบความสำเร็จความสำเร็จของคนบ่บมาว่าสิลป์ลุล้ย ได้โบนัสได้เงินบักได้ร้ายเสมอไปเรื่อันเลยมันบอกถึงว่าอันดับแรกนี่ได้ได้เที่ยวก่อนถือว่าดีเนาะได้เห็นตกไปจักตานี่นะเอ๊ะี้ว่ารวยมือละหามื่นมือนล,ละแสนบาทมื่นล,ละล้านบาทแผนกับตลาดโิษัทใดเขาก็ให้ได้นะมันก็ให้ได้อันตามแผนมันก็เป็นไปไดห้หมดเออหาต่ว่าคนชนร้ายเห็น เขากับอยากได้เขาไม่อยากได้แต่ว่าเขากับบริืัอว่าเขาสีเข็มได้เขาจะเห็นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะครับเขาจะเข็นแบบผลประโยชน์แบบประจักษ์ตาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะได้ทันทีตอนนี้เดี๋ยวนี้นะเขาจะได้นั่นนั้นก็เรยว่าเขาก็เรียว่าเออโดยพววมเข้าใจการตลาดตรงนี้โดยพววมเข้าใจคดเหตุกุริจตรงนี้ก็เรียว่าเขาต้องเห็นแต่เขาเห็นผลประโยชน์ทันทีตอนนี้เดี๋ยวนี้ก็คือส้างกิจกรรม ท่องเที่ยวขึ้นมาเอาแบบว่าให้เขาเด้เที่ยวกันแบบง่ายๆ่ให้เขาเด้สานฟันท่านที่ตอนเดินทางเขามาสู่ธุรกิจนี่นะพอต้องไปถาอู้แบบเออถาตอนนั้นตอนนี้สําเร็จเลี้ยวว่ามันเขาเหลือก่อนนี่แหละมันไปบ่ได้ฉนะนั้นเดี๋ยวว่า้เขาจังไห้เขาสําเร็จขอแรกกนะ็คือให้เขาเด้เทียท่ยวเทีย่ยวล้วกอมา่วมกิจกรรมเที่ยว่วมกิจกรรมแต่อยู่ในกิจกรรมมันว่าถึงคุณภาพของกิจกรรมคุณภาพของ วิชาการต่างๆที่จะสามารถเคลื่อนจากผู้บริโภคไปเที่ยวให้เขามาเป็นนาักขา a d ขายเป็นธุรกิจได้บอกอันนี้มันบอกถึงอยู่มันต้องมีอะคาเดมี่คือมีสถาบันศึกษาฝันคนทรรมด้ให้กลายเป็นเจ้าของธุรกิจได้ขึ้นมาซึ่งตัวนี้เขาบพเจ้าโฟกัสมาหลายปีทุกท่านเออหลายปีโฟกัสมาเรื่องนี้แล้วก็มันเป็นไปได้แล้วกัสำเร็จจริงมันเป็นไปได้ทุกท่านสิ่งนี้แหละจะ่าคราพเจ้าเห็นโอกาส โอกาสท่องโอกาสคํำโอกาสมหาโอกาสคุณล่ไนซะทีจะเปลี่ยนคนธรรมดาธรรมดานี่นะให้เขากลายเป็นธุรกิจใดฉะนั้นก็เยกยว่ามาซุ้มใสุ่กท่าน 3s1p อคาเดมีของプラสโกเวอร์บายเป็นเรื่องเล่าที่แบบประทับใจเห็นอนาคตเนาะเขาไปเก็เกววาจะหับโครงการนี้เนาะป็นสารฝันให้กับผู้คนโดยที่เห็นจ้งไน้ให้คนเดีเที่ยวก่อนโฟกัสเที่ยวก่อน พอเขาเด้เที่ยวเล้วเขาสมหวังในการเที่ยวเร้วทุกท่านเทากระจังคอยตูดเขาขึ้นมาบัณฑิ่นเคลื่อนเขาขึ้นมาเออจากเขาสําเร็จเทีเ่ยวเขาได้เหด้เที่ยวเดี๋ยวต่อมาไม่ยมมาาามั้สังคมบาณฑทุกท่นสังคมเออจากเที่ยวลวก็สังคมเล้บาดฑสังคมไม่งังสังคมเห่งกันเออความให้คนนี้ได้พบเจอกันเออได้มีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน สสังคมใหม่สังคมมีแต่กำลังใจสังคมมีแต่ความสุขสังคมมีแต่ความเก่าหนา้าสังคมมีแต่อนาคตสังคมมีแต่คนผู้ดีผู้งามผู้มีความสามารถาเอาสังคมในการพัฒนาเจ้าของขึ้นมาเอาเขามาสุขเอาเขามาพัฒนาเอาเขามาต่อยอดความคิดเขานาะให้เขาเห็นว่าเขาหันสามารถที่จะเชื่อมั่นจ้กของได้ว่าเขาหันต่อยอดได้เขาสำเร็จได้ เขาไปได้เขาเกิดมามีคุณคา่าเขาเกิดมามีความสมัครเขาเนี่แหละสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่เขาฟันไหวกลายเป็นความจริงมีคนสพอร์ตเขามีคนสนับสนุนเขามีคนส่งเสริมเขามีคนเอ,อื้อเฟื้อสวยเขาหนีส่งเสริมเหตุผลเขาที่เขาตั้งไฝกลายเป็นความจริงนี่หรอเกิดมาขายสังคมขายสังคมขายการพัฒนาชุมชหลังจากนั้นแล้วเมื่อเขาเข้าสู่สังคมเขาสู่กันพัฒนาชุพแล้ว เขาคล้ายเหลืองเหล่าคงสุขภาพป่นเออสุขภาพอาหารเสริมสุขภาพออกาแฟสุขภาพทุกอย่างที่เป็นสุขภาพเขากระสิอยากพัฒนาเจ้าของเขาอยากปรับปรุงเจง้าของเขาอยากเป็นบุคลิกภายนอกและภายในเขาอยากสุขภาพดีเขาอยากมีอายุยืนยาวเขาอยากมีเหลืองเหล่าเขากระซื้อกินชื่อใส่ทุกท่าน เป็นธรรมดาก่อนเออมันเป็นธรรมดาของมันเขาก็ซื้อกินซื้อใส่เองไม่ต้องไปบังคับเขาดอกไม่ต้องไปเออบอาปิดกับใครยังตายบอาเหตุผลจะต้องดูแลเจ้าของฉันว่าจะเป็นเขาเสียหายไปเหตุผลของเขาเองนาะเอออันนี้คือท่านต้องเข้าใจนะเมื่อเขาจะกินเขาจะใส่แล้วเพื่โครงการสุขภาพแล้วต่อมาปะเนี่ยเขาอยากมีรายได้ปะเนี่ยทุกท่านเขาก็อยากอยู่ในสังคมที่มีรายได้ได้วยปะเนี่ยทุกท่าน เขาอยากอยู่ในสังคมที่โอ้มีายไ้คือมูอยากได้ธุรกิจอยากแชร์ประสบการณ์เหลืองคองไา่ไดอยากมีบทบาทอยากให้คนอื่นซื้นส้มมาเจ้า้องหนีสําเร็จจากการค้าขายสําเร็จจากการสั่งองค์กรสําเร็จจากการเ็ธุรกิจนั่นมันบอกถึงเขาจะมาขายเผนรายไดโครงการส้างรายไดเหตุไดเขาสิประสบความสํเร็จในในวงการธุรกิจที่เป็นมัลติเลเวลมาร์เก็ตติ้งเห็นอ่ะ นี่คือกระบวนการมันจะเป็นตัวเขามาเปรียบคายด้วยก่อนหรอกเขาพัานมีคมเชื้อทุกท่านเช่นั้นระบบของเอามเอสเดน d ีอะคาเดมี่ของพลัสโกล่าวนี้ออกแบบมาในนโยบายที่ว่ามีงานมีเงินมีเที่ยวสรุปยกครบในระบบเดียวนั่นก็หมายความว่าห้าประกอบในอันเดียวเลยอยู่ในสามแผนยุทธศาสตร์แผนเงินแผนงานแผนคน แฟนเลยเดี here, them. Them ๋ยวเลยโดยที color. ่ไปส่งเสริมให้เขาเกิดนังเกิดหนึ่งให้เขาสําเร็จในการท่องเที่ยวเลยเห็นท่องเที่ยวไว้ไว้สำเร็จในการท่องเที่ยวได้เห็นได้เปิดใจได้เปิดกว้างเปิดไปใช่ถัดเปิดมุมมองเปิดความคิดเปิดอื่นสองขายโครงการเหลื่องของสังคมสังคมที่ดีสังคมคิดบวกมีการพัฒนาต่ของเอกในเฮียนหนูในพัฒนาในยกสูงเขาเหลื่องการมีบทบาทต่อหนาซุ้มส้นมีบทบาทต่อ หนามวนส้นเฮาจะเอาเขาเข้าขสู่ซ S ใเสนพี่อนด์แคมี์สคอร์อสต่างๆที่ระบบเขาจัดขึ้นมาและโครงการที่3หลังจากที่เขามีบทบาทแล้วยังแล้วเฮาก็บอกถึงโครงการเรื่องของส,ขสุขภาพดีมีรางวัลสุขภาพดีมีายได้เขาจะหาเหตุผลเพื่อจะมาสือสินค้ขาใส่เองโดยที่เจ้าโต้องไปนางปิดกังขายจนปากปิดปากเียทันเอ,เอ้ยเออและ้อที่สีตามมาเมื่อเขาสุขภาพดีเมืองงวันเขาจังหาเหตุผลเพื่อ เฮดจะได้กูศิร่วยเฮดจะได้กูศิมีรายได้เฮดจะได้กุศิรอสิงานไปเรื่อยโดยที่ว่าใส่เนื้อมันนงังมันเขากระตักสินใจที่จะทุ่มชีวิตเฮดธุรกิจเพื่อสร้างรายับเจ้าของให้มีมุ่งหายในสังคมให้มีสุขภาพที่ดีอย่างหน่อยโม่ใดย,ยังหลับรวยก็เอาเงินเนื้อมันนังมันมาซื้อสินค้าใสมันไปมันมานั่น4โครงการแล่วเคลื่อนท่านเลยเบอกนี่คือโครงการที่เ้าเคลื่อนในนามของพรัสโกลาทิท่านเพนง,งานชัดเจนทุกถูกถกระบวนการ ทุกอย่างเข้าพื้สมบูรณ์ทุกอย่างเข้าสัมฤทธิหมดเลยทุกท่านปัจจุบันนี้เนาะข่าวดีก็คือระบบเข้าถือเส็จขึ้นมาแบบสมบูรณ์แบบที่สุดของที่สุดและทุกท่านเอ้ยตอนนี้เลือแต่ขับเคลื่อนเป็นสเต็ปสเต็ปสเต็ปเพราะว่าพระสกลาหอกกำลังเริ่มต้นขึ้นครับกำลังเริ่มต้นขึ้นและกำลังจิขับเคลื่อนนโยบายไปสู่คว่วมยิ่งใหญ่และอลังการ ต่อมาโปมเตเบอร์อหนึ่ง,งเรืรอเสีล้าดอกเบอร์หนึ่งในอาเซียนปราโกราวเลยนะเขาไมจะเชื่อมันแน่วนันเสื้อมันยังแรงกะเสื้อมันยังมหาศาลเสื้อมันแบบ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 นอนรับนอนแบบฝันวานไปเลยมีความสุขกับสิงคีเขาจะกาลัางเสือนะกำลังทาอยู่ปัจจุบันนี้เนาะฉะนั้นทุกท่านที่เป็นทีมงานของปราโกราวทีมงานภายใตย้การบริหารจัดการของปราโกร้าวทุกท่าน คิดไปตามเขาไปจะฝ้าเห็นเดินไปตามเขาไปจะบาทัจับมือกันเดินจับมือกันสางเท่าสิพาทุกท่านนี้ไปสู่ความสม็จอย่างมหาศาลท่านนี้ตามานอนตะเกลก่าวไปน้ำกันเออเดินไปน้ำกันอย่างเข้าใจโอหาย้เดินอย่างคว่เสืออย่างเดียวคว่มเสือและควมำซัทธาจะเป็นตรงมีแต่ว่าความเข้าใจสำคัญที่สุดเพราะว่าเท้าจะเติบโต,ตแลยยิ่งใหญ่จกคว่มเข้าใจของมั่นคงอีกแต่นอกอันนี้ฝาว้เดี๋ยวเข้า ยังสิงเจอกันคุยกันครับเกิดน้ำการจับมือก็รู้อีกมหาสาศรัทธาเน,น,นาะเอาสำหรับคลิปนี้ให้ทุกท่านฮับสามซัมีเนาะเดียวฮอตคุยน้ำกันจะเปิดกันไปประสบควยยามสำเร็จย่างใหญ่ในแนวทางของพ r a สโกลาส s 3มเอสพีอ e คคาร์มสำหรับคลิปนี้ขอเก่าว่าสบายดีทุกท่าน